สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลักกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกคนนะครับผม ทั้ง เอฟ ซี ใหม่และก็ เอฟ ซี เก่าที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมตรงกับวันศุกร์นะครับวันสุดสัปดาห์นะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีแนวทางเอาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับก็จะเป็นแนวทางของ ลาวพัฒนานะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยเสียหลายนะครับก็หลุดอีกแล้วนะครับหลุดเป็นงวดที่สามนะครับผม เอางวดนี้เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับมาชมกันต่อนะครับผมว่าจะ หลุดหรือจะ เข้านะครับผมแต่ว่า ด้วยสูตรของวันนี้แล้วนะครับผมมีสูตรใหม่เข้ามาผสมนะครับมีสูตรใหม่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมคิดว่าน่าจะ บ่พลาดนะครับน่าจะบ่พลาดนะครับผมเอามาเบิ่งกันต่อเลยครับก่อนจะขอไปเบิ่งแนวทางตัวเลขก็มาเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องก็จะขอเบิ่งแนวทางตัวเลขของมื้อนี้นะครับผมมาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผม ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ เลขที่ออกนะครับผมเลขที่ออกห้าสามศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ห้าสามศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเบิ้ลอีกแล้วครับผม ข้างบนออกเก้าหนึ่งหนึ่งข้างล่างออกศูนย์เก้านะครับผม เขาเฉพาะในตารางนะครับพี่น้องเขาเฉพาะในตารางนะครับ เขาทั้งสี่ตัวนะครับผมก็หนึ่งเบิ้ลนะครับ หนึ่งเบิ้ลนะครับเขาศูนย์เก้านะครับผม เขาศูนย์เก้าล่างนะครับ ส่วนข้างบนก็เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับผม ก็ เขาเฉพาะในตารางนะครับผมใน ส่วนจับคู่พลาดนะครับกับ ตัวรูดพลาดนะครับผม ก็ ต้องขอโทษขออภัยที่หลายนะครับเลขหลุดไปนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับผมงวดหลุดเป็นงวดที่สามนะครับซึ่งงวดนี้ก็มีสูตรใหม่เข้ามาผสมผสานนะครับผมคิดว่าน่าจะ บ่พลาดนะครับ โดยเฉพาะตัวรูดวิ่งนะครับงวดนี้บ่พลาดแท้แน่นอนนะครับผมเอาเดี๋ยวมาตามกันต่อเลยครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับท่านที่ชื่นชอบในทางตัวเลขก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามช่อง บ้านลัคกี้สองห้าหกห้าไว้ด้วยนะครับ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆ แนวทางจากทางช่องนะครับผม จะได้เบิ่งต่อเนื่องนะครับ เอาสำหรับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสามปีหกเจ็ดนี้นะครับผม เลขในตารางนะครับเก้าศูนย์สี่สามห้าเจ็ดสองนะครับเก้าศูนย์สี่สามห้าเจ็ดสองนะครับผม อ่า สำหรับตัวรูดก็วิ่งนะครับผมรูดกับวิ่งศูนย์กับเก้านะครับรูดศูนย์วิ่งเก้านะ รูดศูนย์เก้านะครับศูนย์กับเก้านะครับพี่น้อง ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สามศูนย์ สองห้าสามห้า แล้วก็เจ็ดสามนะครับ ส่วนตัวเน้นๆนะครับคือห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ สองห้า เจ็ดสามนะครับ นี่ตัวเน้นนะครับผมเน้นๆนะครับ ส่วนตัวกันนะครับผมกันก็เจ็ดสองสองสี่แล้วก็เก้าสองนะครับ ตัวกันก็อย่ามองข้ามนะครับผมบอแน่ให้กันนะครับ ตัวกันนะครับผม ส่วน สามตัวนะครับสามตัวและสี่ตัวนะครับสามตัวมีสามหางนะครับผมก็มีเจ็ด ศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ด สองเจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ดห้านะครับ หนึ่งคือศูนย์เจ็ดสามแล้วก็ สองเจ็ดศูนย์นะครับส่วนสี่ตัวนะครับสี่ตัวมีสองหางนะครับก็มีห้าศูนย์เจ็ดสอง ห้าศูนย์เจ็ดสามนะครับ ส่วนหลักร้อยวันนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับ ศูนย์หนึ่งสองนะครับผม คิดว่าว่าน่าพลาดนะครับ หลักร้อยนะครับผมเน้นที่สองกับศูนย์นะครับศูนย์กับสองตัวเน้นนะครับหลักร้อยนะครับผม เอา ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้านะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสามปีหกเจ็ดคือวันนี้นะครับผมพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม นำไปเปรียบเทียบกันท่านอื่นได้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผม ทำมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับ ทำขึ้นมาเพื่อให้เป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับผมก็ ผู้ที่มักกระจัดนะครับผู้ที่คัดกะพานนะครับผมไม่ชอบ ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับผม สนับสนุนทางช่องไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีแนวทางมาฝากมาตอนกันเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกคน ใส่วิจารณญาณให้ดีๆนะครับผมก่อนจะลงทุนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะครับโชคโชคมันหมานลำลำรวยทุกคนนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนนะครับจนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปเงินไหลกองทองไหลเข้านะครับผมกระเป๋าตุงๆทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีมาฝากมาตอนกันเพียงเท่านี้นะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ ส่วนรัฐบาลไทยอีกไม่กี่วันนะครับผม ส่วนรัฐบาลไทยอีกไม่กี่วันนะครับพรุ่งนี้วันมะรืน วันจันทร์นะครับ เสาร์อาทิตย์นี่ก็ นอนฝันนะครับนอนฝัน วัน จันทร์ก็ วันที่โชคดีนะครับวันจันทร์เป็นมื้อโชคดีนะครับผมสำหรับรัฐบาลไทยนะครับสำหรับทั้งช่องเองก็ ตัวผมเองนะครับก็ให้เฮ็ดเต็มที่นะครับวันนี้บ่กะว่าสิบ่ให้พลาดนะครับรัฐบาลไทยนะครับผม กะกะว่าสิไม่ให้พลาดนะครับคิดว่าบ่พลาดแน่นอนนะครับผมก็ อ่า เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งในช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าเลยนะครับจะติดตามรัฐบาลไทยนะครับเข้าไปดูในช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าได้นะครับผม งวดนี้รัฐบาลไทยร้องบ่ผิดหวังครับ อ่า สำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ ไม่น่าจะผิดหวังนะครับผม ชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับนี่ครับ ชุดนี้ชัวร์นะครับนะครับ รัฐบาลไทยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยครับรัฐบาลไทยนะครับผม ชุดนี้ชัวร์แน่นอนนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับมาก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานนะครับน้ำกันนะครับนะครับผม เอาคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ